พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ไม่ใช่เป็นนักวิชาการท่องได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็เป็นคนดีไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่อยู่ตรงนั้นนะ มันอยู่ที่การแก้ปัญหาปรับปรุงชีวิตของเขานะ ปรับเข้ากับเหตุการณ์กับบรรยากาศในสังคมได้ ใจอย่างนี้ด้วย เลยบนท้าย วิธีนอนนอนลงไปเนี่ยหายใจก็กำหนดพองหนอยุบหนอไปเรื่อยๆฝึกเป็นการฝึกหัด เดี๋ยวจะรู้หลับตอนไหนพอหลับไปแล้วมันจะรู้ว่าหลับมีสติอย่างไร จะพลิกตัวกี่ครั้งรู้หมดเลย แล้วตั้งใจว่าจะตื่นตีหนึ่งนัดกับเพื่อน อีกนิดหน่อยตีหนึ่งตื่นแล้ว แต่ปัญหามีอันหนึ่งตื่นแล้วจะลุกไปหรือเปล่า สำคัญนาฬิกากลีงกดมันต่อไปนอนใหม่นี่สันดานตรงนี้ที่แก้ไม่ได้สันดาน มันอยู่ที่สันดานตรงนี้ เพราะฝ่ายญาติโยมมาเดี๋ยวนี้จะมาแก้มันซะเยอะเลย เลยจากนั้นไม่หัวดื้อเลยแล้วก็นอนตื่นไม่มีขี้สาว ไอ้คนขี้สาวนี่ปลุกได้ยังจะดิ้นอืดอาดเนื้อหนุ่มสาวแตกเปรี้ยเปรี้ยปึงปังปึงปังแล้วยังไม่ตื่นอีกเนี่ย นี่ระบบนี้ทางนั้นจะบอกให้
สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง